สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว16 17อ้าวเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้ลอตเตอรี่นะ ยังไม่สายนะมาถามข่าวกัน อ้าวใครโชคดีบ้างครับผมรางวัลที่หนึ่ง ออกไปแล้วนะ บางคนก็ว่ามันออกตรงไหนรู้ไหมนายกรัฐมนตรีคนที่30ออกเลยนะ2ตัว3003ไปออกที่จำนวนสสอีก พรรคกก กกก็คือพรรคกันนี้ ไปออกเลขล่างนะพรรคก้าวไกลนะกกก็99ได้รับสสจะ ที่จะรัฐบาลนี่ต้อง309คนนะรวมแล้ว ออก903นั่นมันไปออกข่าวตัวเลขตัวเลขสำคัญนะ อ่ะ ไม่ว่าจะออกตัวไหนถามข่าวกันก่อนนะครับผม ไปลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันบ้างนะตาครับผม ใครโชคดีบ้างครับผม รางวัลที่1 13203เลขล่าง99ครับผม739ครั้งที่หนึ่งนะ739ครั้งที่สอง678เลขหลัง693ครั้งที่สอง31แล้วนะ จากเลข ล่างเข้าแล้วเข้าอีกนะตามชมอีก เลข99ออกไปยกๆก็มี นะ1 2 3 9 9แน่ประหลาดนะอ้าวเรามาดูทางช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ เข้าไทยมั่งนะ เลขวิ่งนะฮะ84301965นะนี่นะ เลข ที่ออกก็ไม่ใช่นะฮะเลขติดนะ2 3 4 5 4ตัวมาตัวนะครับ ติดที่เลข3นะ เรามาดูเลขวิ่งอีกนะฮะ เลขวิ่ง84310965ล่างนะ เลขวีกันจับได้ที่432กับ567นะ สำหรับเลขรหัส9บวก3นะก็ได้ที่2 3 4เลขมายืนรอ2 3ครับเข้าที่เลข3นะ ตรงนี้นะเข้าเลข3นะถือว่าผ่านนะถูกต้อง ผ่าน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  นั่น งวดนี้ก็ถูกต้องนะ2 3 4 5เข้า เรามาตามดูงวดต่อไปนะ เลขวิ่งจะมาตัวไหน มาตามกันดูนะครับผม เอาเลขวิ่งประจำงวดก่อนนะครับผม เลขวิ่งประจำงวดนะฮะ132903นะฮะ เรามาตามดูว่าเลขวิ่งจะมาตัวไหนนะ132903เลขวิ่งก็คือใช้3ในบวกนะ3 4 5ขอเอา4ตัวนะ901 2 3 4 5งวดนี้ก็3 4 5 3 4 5 6 7 8 9เอามา4ตัวนะ4ตัวติด3 4 5 6 7 8 9 6 7 8 9เอา4ตัวติดนะ ตรงช่องนี้เราเอา2ตัวติดก็แล้วกันนะ ใส่ช่องไหนดีเอาช่องไหน2ตัวติด ช่องนี้ขอเป็น1ตัวมาก็แล้วกันนะ2ตัวติดติดตัวไหนครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลข V กันก่อนนะ มาดูเลข V กันก่อนว่าจะติดตัวไหนถึงจะตัดสินใจนะ3 บวก 9นะ9นะนี่นะ3 บวก 9เป็น12นะ นับถอยหลัง2 1 0 3 บวก 9เป็น12อ้าวตัวเดียวกัน3 บวก 9เป็น12เดินหน้านะ2 3 4ครับ เรามาดู903 บวกด้วย3นะ3 บวก 3เป็น6ครับผม6 7 8จะเป็นเลขวิ่งนะ6 7 8จะเป็นเลขวิ่งประจำงวดนะฮะ เรามาดูเลขติด2ตัววิ่งนะจะเอาติดตัวไหนดี6 7 8 9นะ2ตัวติดจะต้องมา6กับ7นะครับผม6กับ7 6กับ7จะต้องมาตัวนะในงวดวันที่1 มิถุนา 2566นะครับผม ได้มาแล้วนะ6กับ7 งวดนี้ได้8 6 7 8วิ่ง6 7 8นะ ยืนรอเลขยืนรอ รอตัวไหนครับผม6 7 8รอที่6กับ7นะครับผม ยืนรอ6กับ7งวดที่ผ่านมานะ เลขติด2 3 4ยืนรอ2กับ3ยืนรอนะเข้าที่3นะ เข้าที่3เนี่ยเข้า903นะ903งวดนี้ เลขยืนรอคือ6กับ7นะครับผม6 7 8แต่ยืนรอ6กับ7นะตัวที่จะยืนรอ6กับ7ตัวไหนครับผม เมื่อกี้19นะเลขที่น่าจะมา92 2กับ3มายืนรอปรากฏว่า2ไม่รอนะมา3รอ งวดนี้3 6 6กับ7มายืนรอนะ3 6 6มายืนรอ6กับ7เนี่ยต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะนี่ตัววิ่งนะยืนรอ6กับ7ยืนรอนี่นะ ยืนรอแน่ๆ เลขติด6 7 8 9ตัวติดที่จะยืนรอคือ6กับ7นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เราได้เลขวิ่งแล้วนะครับผม เลขวิ่งประจำงวด เลขวิ่งประจำงวดเดี๋ยวเขียนไว้ให้ชม นี่นะวิ่งวิ่งวิ่ง งวดต่อไปนะ1 มิยอ 6 6 6กับ7นะครับผม ตัววิ่ง6กับ7 6กับ7จะต้องยืนรอ ในงวดต่อไป เราค่อยตามกันนะครับว่าเวลาเข้าสูตรแล้ว ไอตัวยืนรอมันจะมางวดไหนนะ สำหรับเลขวิ่งก็ ยังเดินดีตลอดนะ ตั้งแต่งวดใด17เป็นต้นมานะ เห็นไหม17ออก652นะ012ก็ติดนะ3ตัวหน้านี่ติดนะ52ออก73นะ567ติดตัวที่7นะ 73ออก73 73 6 6 7 8 9นะ6 7 8ติด7นะ ออก907 907กับ012นะติด0ออก06 06ก็901ติด1มาหมดเลยนะงวดนี้ งวดเมื่อกี้2 2 3 4นะ ติดที่เลข3นะ ถูกมาเรื่อยๆนะครับผม1 2 3 4 5 6 6งวดไม่ผิดนะฮะ ถ้าหากว่างวดนี้เป็นงวดที่7แล้ว6 7 8 9จะต้องมา1ตัว ถ้าเอา3ตัวก็6 7 8นะ ต้องมา1ตัวแน่ๆนะฮะ3 6 6 7 8แต่เราวิ่งไปแล้ว6กับ7นะ น่าจะมาจริงๆก็คือ6แล้วครับ ตัวแรกนะ หรืออาจจะเป็น7ไม่แน่ หมดเวลาแล้วครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้นะก็ยินดีด้วยกับทุกท่านนะที่ได้รับ ที่ถูก ลอตเตอรี่กันนะรางวัลที่1รางวัลเลขท้าย99หรือรางวัลที่1 132 903หมดเวลาพอดีครับอำลาพาจากเท่านี้นะ คอยติดตามคลิปต่อไปเวลาเข้าเลขกันจะเข้าที่ตัวไหน ไปแล้ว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 